สวัสดีครับวันนี้ผมปอมศักดิ์สุวรรณได้เดินทางมาที่วัดเขาทองเทพนิมิตรจังหวัดพิษณุโลกเป็นครั้งแรกนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่ปู่พระอินทร์และท่านพญายมราชตั้งใจที่จะสร้างเจดีย์ทองคำเพื่อประดิษฐานที่นี่ เนื่องจากในอนาคตจะมีผู้สำเร็จบางอย่าง สามารถไปหาฟังได้ในช่องแดงช่องเทพนิมิตรพระอินทร์ยมราชนะครับ อี พี แรก ทางเข้าจะมีสองทางนะครับ เมื่อกี้คือด้านหน้าแต่คราวนี้เรามาโชว์ด้านหลังกันบ้างดูสิครับ มีทะเลสาบล้อมรอบด้วยภูเขาบรรยากาศดีมากๆเลยครับ นั่นไงปู่เดินออกมารับแล้ว และตอนนี้ปู่ก็กำลังพาเราเดินขึ้นไปชมตัววัดด้านบนนะครับ นี่ด้านหน้าบ้านที่รับรองแขกมีลานให้นั่งเล่นได้ด้วย เดินขึ้นมาไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ ก็จะเห็นกุฏิที่สร้างใหม่แล้วก็มีศาลาอยู่ด้านบนนะครับ
ถ้าไปทางโน้นนะพวกเจ้าจะเห็นวัดเนี้ย สูงสูง เนี่ยฝีมือเงินกฐินอ่ะ
อ๋อ
จริง ๆ แล้วมันเป็นดินอย่างนี้หมดเอง
ปู่สะสมเงินจากเงินกฐินของทุกปีและรายได้ที่ท่านหาได้จากการดูดวงนะครับ
ไปแล้วเนี่ย
มีบันได
ธรรมดาไม่มีนะธรรมดาเดินเนี่ย
บันไดจากกฐินใช่ไหม เอ๊ะแล้วกฐินปีนี้เราจะได้อะไรนะ
เมื่อเช้าก็แบกของขึ้นแบกของลง ได้ออกกำลังกาย นี่ปอมให้หายให้หายไข้
ก่อน
ครับ
ปู่ชีวก
ขับรถมาผมเป็นไข้ไม่สบายแต่ก็ต้องฝืนขับมานะครับ
ปู่ชีวก
พี่แมวเห็นปู่ชีวกก็เลยให้ผมขอพร หลังจากขอพรแล้วผมได้นอนพักอีกหนึ่งชั่วโมงก็ดีขึ้นนะครับเลยได้มาทำคลิปจนเสร็จ แล้วนี่ก็เป็นศาลาที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ ศาลาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วนี่ก็จะเป็นกุฏิอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหน้าศาลาแล้วก็มีลานกว้างอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่ปู่คิดว่าจะสร้างเจดีย์ขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องรูปแบบของเจดีย์ต้องรอให้วิศวกรออกแบบอัปเดตออกมาอีกทีนะครับ ทีมแอดมินจะอัปเดตให้เรื่อยๆจากทุกช่องทางห้องน้ำทางด้านนี้อาจจะต้องมีการรื้อเพราะว่าถ้าเกิดพื้นที่ต้องขยายต้องมีการถมดินภูเขาเพิ่มนะครับ
ปู่บอกว่า
ปู่และทีมแอดมินกำลังเตรียมดอกไม้เพื่องานกฐินใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ สิ่งตกแต่งที่เห็นอยู่นี้จัดสรรสร้างโดยปู่พระอินทร์และทีมงานแอดมินและบรรดาลูกศิษย์จากที่ต่างๆนะครับ พระประธานในศาลาจะมีพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกด้วย นี่เป็นแรงบุญจากบรรดาลูกศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายผ้าไตร ดูจากจำนวนแรงศรัทธาแล้วไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้เวลาถวายเงินกฐินของเราแล้วนะครับ ครั้งนี้แอดมินปอมและแอดมินโอปอได้รวบรวมจากวงศาคณาญาติเราได้จำนวนหนึ่ง และนี่ก็เป็นการอัปเดตคร่าวๆเกี่ยวกับข้อมูลของวัดเขาทองเทพนิมิตรบ้านกกกระบาก อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก หากผู้ใดมีจิตศรัทธาและอยากร่วมทำบุญก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ทัก inbox หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆหรือสะดวกเดินทางมาร่วมบุญกัน เจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ เรามีลานรับรองแขกผู้มาเยือนและมีลานกางเต็นท์ด้วย อากาศเย็นสบายแบบธรรมชาติเหมาะกับการแคมปิ้งเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นสะพานบุญให้พวกเราด้วยนะครับ ขอให้ผลบุญในปีนี้ส่งผลให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองในปีหน้าครับ